สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูโมมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ กิจกรรมของคุณครูโมก็คือการประดิษฐ์กระปุกออมสินรูปหมูนั่นเอง แต่ก่อนจะทำเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ค่ะ คุณครูก็ได้แนะนำอุปกรณ์ไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการทำเจ้าหมูตัวนี้กันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาทำหูหมูกันก่อนนะคะ หูหมูของคุณครูจะมีสองสีด้วยกัน สีขาวจะอยู่ด้านใน สีแดงจะอยู่ด้านนอก ข้างด้านในนะคะ เราจะวาดหูหมูให้เล็กกว่าด้านสีแดงนะคะ หูหมูมีทั้งหมดสองหูด้วยกัน เพราะฉะนั้นเราต้องวาดสองรูป ต่อไปเรามาวาดด้านสีแดงด้านนอกนะคะ ให้ใหญ่กว่าด้านในสีขาวนะคะ อ่า ครบทั้งสองข้างแล้ว ต่อไปเรามาทำการตัดหูด้านในของหมูกันค่ะ ขั้นตอนนี้เด็กๆให้ผู้ปกครองช่วยตัดนะคะ เพราะว่ากรรไกรมีความคม อันตรายต่อการตัดค่ะ ได้หูด้านในทั้งสองข้างแล้วนะคะ ต่อไปตัดด้านสีแดงคือข้างด้านนอกค่ะเมื่อได้หูด้านนอกและหูด้านในเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามาเริ่มทากาวกันเลยค่ะ ทาไปที่แผ่นสีขาวหูด้านในนะคะ แล้วนำมาติดที่หูด้านนอกแผ่นสีแดงค่ะ ทำทั้งสองข้างด้วยกันเลยนะคะ อ่าเราก็ได้หูของหมูแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาทำลำตัวของหมูกันค่ะ กระดาษแผ่นยาวนะคะ พันไปที่รอบๆขวดได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเด็กๆทากาวที่บริเวณขอบข้างๆนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ หลังจากนั้นนำตัวขวดมาพันรอบๆ ของเด็กๆได้แบบนี้ไหมคะ ต่อไปเรามาติดหูของหมูกันค่ะ ทาที่ฝั่งด้านในที่มีสีขาวนะคะเด็กๆ ค่ะ เราก็ทากาวสองข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเรามาแปะหูหมูระหว่างช่วงตาของหมูค่ะ แปะสองข้างเลยนะคะ แล้วพับขึ้นมา นิดหน่อยค่ะ ต่อไป ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่อันตรายนะคะ เด็กๆให้ผู้ปกครอง เจาะ รูของกระปุกออมสินให้นะคะ เด็กๆ ต่อไป ตัดกระดาษยาวๆ เส้นเล็กๆ ขั้นตอนนี้ถ้าเด็กๆไม่ถนัดให้ผู้ปกครองตัดให้นะคะ เราจะมาทำหางของหมูกันค่ะ เด็กๆบิดกระดาษเลยนะคะ ให้ผู้ปกครองบิดให้ก็ได้ค่ะ หมุนหมุนหมุนให้มันเป็นขดๆนะคะ เด็กๆ ต่อไปทากาวด้านปลายหางของหมูค่ะ แล้วนำมาแปะ อ่า หมูของคุณครูก็ได้หน้าตาแบบนี้แล้ว เอ๊ะ ต่อไปขาดอะไรนะ เด็กๆลองดูสิคะ อ่า ขาของหมูนั่นเอง ต่อไปเรามาแปะขาของหมูกันนะคะ เด็กๆ เด็กๆทากาวไปด้านหลังของฝาเลยนะคะ ทาให้ครบทั้งสี่ขาเลยค่ะ หมูมีทั้งหมดกี่ขานะคะ เด็กๆ อ่า สี่ขานั่นเอง เมื่อทากาวครบแล้วทั้งสี่ขา เด็กๆก็ลองกะดูนะคะว่าขาของหมู อยู่ตรงไหนกันบ้าง อ่า คุณครูโมก็กะ ถูก นี่นะคะ ขาของหมู ครบทั้งสี่ขาแล้ว อ่า คุณครูก็ติดขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ๊ะ หมูของคุณครูยังขาดจมูกอยู่เลย ต่อไปเรามาวาดจมูกให้เจ้าหมูกันนะคะ โดยใช้ปากกาเมจิกค่ะ วาดลงไปกลมๆ เอ๊ะ จมูกของหมูมีกี่ข้างนะ อ๋อ สองข้างนั่นเอง เรียบร้อยแล้วค่ะ จมูกของหมู กระปุกออมสินรูปหมูของคุณครูก็ได้เสร็จลงแล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ กระปุกออมสินรูปหมูของคุณครูโม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การประดิษฐ์กระปุกออมสินช่วยฝึกความคิดสร้างสรรค์และฝึกกล้ามเนื้อมือด้วยค่ะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปหมูของเด็กๆ มาให้คุณครูดูด้วยนะคะว่า กระปุกออมสินรูปหมูของเด็กๆเนี่ยมีสีอะไรกันบ้าง และมีลักษณะอย่างไรบ้าง วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย